อัปเดตห้องสวยของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ มีพื้นที่นั่งเล่นให้กว้างๆใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีโซฟาให้นะคะ เอาไว้นั่งดูทีวีฝั่งนี้นะคะ ใครมีทีวีนำมาเองได้เลยนะ แล้วก็มีในส่วนของติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ประตูเป็น digital door lock ค่ะ พื้นที่นั่งเล่นกว้างใหญ่มากค่ะ เดินนี่สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมนี้นะคะ เผื่อใครจะนำโต๊ะนะคะมาวางเพิ่มเติมได้มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ที่เสียบปลั๊กนะ อ่า แล้วก็ห้องน้ำนะคะ กระจกในห้องน้ำบานใหญ่มากนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะสำหรับห้องนี้นะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนเป็นประตูนะคะ ประตูปิดแบบนี้ติดแอร์ให้เรียบร้อย เตียงนอนพร้อมฟูกนอนขนาดห้าฟุต ฐานเตียงก็จะมีลิ้นชักนะคะ ไว้เก็บของแบบนี้ นะคะ แล้วก็ติดผ้าม่านค่ะ ตู้เสื้อผ้าอยู่มุมนี้ค่ะ ตู้เสื้อผ้า ถัดมาไปดูครัวกันนะคะ ครัวก็จะเป็นครัวปิดติดระเบียงนะคะ มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้ทำอาหารลดกลิ่นเข้ามาภายในห้อง มีตู้เย็นให้ค่ะ สองประตูแบบนี้เลย เคาน์เตอร์ครัวค่ะ เตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันนำอาหารภายในห้องได้นะคะ ห้องมีระเบียงนะคะ ไว้ตากผ้านะคะ ก็เดี๋ยวจะแขวนในส่วนของตัวราวตากผ้าให้นะ ห้องชั้นสองบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เย็นร่มรื่นสบายๆนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ห้องเย็นๆสบายๆนะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายแนะนำห้องนี้เลยค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ รับรองว่ามีห้องอัปเดตอย่างเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะ